ภัยรายวัน โดย สุคนธ์ ช้ยอารีย์ ตอน รางรถไฟใต้ โดนแดดหลอม กลัวตกราง ชีวิตที่เกิดมา พ่อแม่ เป็นเสาหลักให้กับชีวิตใหม่ เกาะหาที่ยึดไปตามแรงเกื้อหนุนโดยธรรมชาติ สร้างให้เราเรียนรู้ ดีกว่าเอาเจ้าขุนมูลนาย ตีนไม่ติดดิน มาโกงบ้านกินเมือง ยืนค้ำหัวประชาชน หาผลประโยชน์ แต่ชีวิตจริงในยุคธรรมชาติ ในยุคปัจจุบัน ไม่อาจจะแบ่งปันทั่วถึงกันได้อีกแล้ว ที่ว่าไว้ในคำโบราณ น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า อากาศหนาวเย็น แค่สุมไฟกองเล็กๆ ใกล้ใต้ถุนเรือน ความอบอุ่น แผ่หาต่อกัน ในไออุ่นธรรมชาติได้ทั่วแล้ว เราก็มีความอบอุ่นที่พึ่งพาชีวิตจริง กับธรรมชาติร่วมสร้างสรรค์ อยู่ด้วยกันอย่างพอเพียง พออยู่ร่วมกันได้ วันนี้ถ้าคุณอยากจะเดินทางไปปลายทาง นครศรีธรรมราช ต้องถามพนักงานตรวจรางรถไฟก่อน มีใครเอาน้ำไปราดรางรถไฟ ไม่ให้บิดเบี้ยวเพราะความร้อน อาจจะทำให้รถไฟตกรางได้หรือยัง คนงานเท่านั้นที่พอรู้เรื่องปรากฏการณ์ อากาศร้อนจัดถึงขั้นรางรถไฟเหมือนอยู่ในเตาหลอม นี่คือเรื่องจริง ที่เกิดขึ้นจริงๆ โครงการดึงน้ำหล่อเลี้ยงพื้นที่แห้งแล้ง ท้องไร่ท้องนาใน3จังหวัดภาคใต้ กลายเป็นท้องไร่ท้องนาที่อุดมสมบูรณ์ จากโครงการพระราชดำริของพระองค์ในหลวงรัชกาลที่9ท่านทำไว้ให้ประชาชน มีที่ดิน ปลูกข้าวเลี้ยงปลา อยู่อย่างพอเพียง ก็ล้มหายตายจากไปหมดสิ้น เหลือแผ่นดินแห้งกรัง ขาดการส่งเสริมน้ำหล่อเลี้ยง หน่วยราชการ เช้าชามเย็นชาม กลับมาเกิดเหมือนยุคด้อยพัฒนาเดิม แผ่นดินใต้ไม่ขาดน้ำ แห้งแล้งไม่นาน ไม่มีมือไฟการเมือง มีแต่ทรัพย์ในดินสินในน้ำ เหลือเฟือเลี้ยงชีพ ปัจจุบัน น้ำคือชีวิตจริง พวกเขาไม่อดน้ำ แต่ผลไม้ตายแห้ง ไม่เหลือเลย มีใครบ้าง ที่เขาเลือกมาเป็นผู้แทน คอยผลักหน้าอกข้าราชการ ให้ออกมาทำหน้าที่เพื่อประชาชน ก็อยู่กันคนละพรรคคนละพวก ไปรวมเป็นพวก เงินไม่มี งานไม่เดิน กินเงินเดือนจากภาษีประชาชน หลายคนเริ่มมองเห็น ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน กลับคืนสู่ อยู่อย่างพอเพียงดีไหม สุคนธ์ ช้ยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน
สนใจลงโฆษณากับสืบจากข่าวที่มียอดคนติดตามกว่า 1 ล้าน user และคนดูกว่า 10 ล้านวิวต่อเดือน ติดต่อได้ที่โทรศัพท์ 0869959575 และอีเมลสืบจากข่าว @gmail.com